เราจะมาดูที่เชียงของผัดซีอิ้วเส้นหมี่ ซีอิ้วเส้นหมี่หมูนะครับ ของเราจะเจียวไข่ก่อน มันแล้วแต่แต่ละที่บางที่เขาก็ ของเรา เราใช้หมูลวกเราไม่ใช้หมูสดเพราะฉะนั้นเราเจียวไข่ก่อน แล้วก็ผัด หมูเราสุกอยู่แล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องผัดนาน ผัดแค่พอแล้ว แล้วก็ลงไปตามไปด้วยผัก เติมซีอิ๊วสูตรเฉพาะที่ร้านไปหน่อยนึง เพื่อให้มีรสชาติอย่าเติมเยอะเติมเยอะแล้วเค็ม นะ ผัดแค่ผักสุก เพราะคะน้าถ้าไม่สุกมันจะขม งั้นผัดให้สุก เสร็จแล้วก็ใส่เส้น ข้างร้านมีดนตรีประกอบด้วยนะครับ ฟัง เสร็จแล้วฮะเนี่ย ผัดซีอิ๊ว ร้านหน้าเฮียโตเชียงของ อยู่เชียงรายนะครับร้านหน้าเฮียโตอยู่เชียงของ เสร็จแล้วครับ แล้วก็หลังจากนี้ก็ใส่กล่อง นี่ลูกค้าเน้นผักเขาถึงให้ผักเยอะ ที่นี่สั่งได้ครับต้องการผักต้องการเส้น
วางไว้ก่อน
แล้วโรยพริกไทยหน่อยหนึ่ง